จงใจสร้างในที่นี้คือนะคะ การที่เรานะคะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองนะคะ วันนี้อยู่ที่เราแล้วนะคะว่าผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่เราตั้งนะนะคะ วันนี้เราเอาจริงกับมันมากแค่ไหนนะคะ เราเอาจริงกับผลลัพธ์หรือเป้าหมายของเรามากแค่ไหนนะคะ วันนี้การที่เราจงใจสร้างนะคะ บอกเลยนะคะว่านะคะจากแม่ครูสิตานะคะจากติดลบสิบล้านมีเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะมารวยมารอบพ่อกฎจักรวาลกฎแรงดูดแต่แม่ครูนะคะไม่ได้เรียนแต่กฎจักรวาลกฎแรงดูดอย่างเดียวนะคะ แม่ครูนะคะจงใจสร้างธุรกิจของแม่ครูด้วยด้วยนะคะ ผ่านการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดและนะคะแม่ครูทำมันไม่หยุดนะคะทำมันสม่ำเสมอนะคะ เจ็ดเดือนนะคะแม่ครูนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านนะคะทุกคนเออนะคะจากการที่นะคะ คิดดีคิดบวกด้วยแล้วก็เกิดจากการจงใจสร้างนะคะธุรกิจของแม่ครูด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราเป็นใครนะคะเราต้องนะคะลุกขึ้นมาพลิกชีวิตของเรานะคะรับผิดชอบโดยการนะคะรับผิดชอบ สิ่งที่เราลงมือทำอยู่นะคะจงใจสร้างนะคะ ทำสิ่งที่เรารักด้วยความสุขไม่กดดันนะคะสนุกกับเป้าหมายนะคะตั้งผลละผลตั้งเป้าหมายที่ท้าทายไว้เลยนะคะทุกคนบางคนนะคะไม่กล้าตั้งเป้าหมายเลยนะคะบางคนนะกลัวกับเป้าหมายบางคนนะคะไม่กล้าเขาเรียกอะไรขยายใจขยายฝันนะ บางคนได้เข้ามาในธุรกิจนะ ที ดับเบิลยู แล้วนะคะไม่กล้าขยายใจขยายฝันนะบางคนนะอ่ะนะคะจาก dropship เป็นอ่า small เนี่ยก็คือขยายใจจาก small นะคะขยายเป็น วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ขยายเป็น Super วี ไอ พี นะคะแล้วก็จะเป็นไงว่านะคะเราได้เป็นผู้นำหลักล้านนะคะคือปัก